สัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ ก็จะถึงงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาคร กับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ ซึ่งไฮไลท์ก็คือวันที่ 2 ของการจัดงาน ที่จะมีขบวนแห่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครทั้งทางน้ำและทางบกค่ะ ซึ่งปีนี้ทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครบอกว่ายิ่งใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
วันที่ 12 ถึง 16 มิถุนายนนี้แล้วนะคะ ก็จะถึงงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ของสมุทรสาครค่ะ กับงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ประจำปี 2567 โดยวันที่ 12 มิถุนายนจะเป็นวันเปิดงาน พร้อมกับมอบทุนให้กับโรงเรียน โรงพยาบาล และหน่วยงานต่างๆ ส่วนวันที่ 2 ของงานนะคะตรงกับวันที่ 13 มิถุนายน วันนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ เพราะว่าจะมีขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ทั้งทางบกและทางน้ำยิ่งใหญ่อลังการด้วยพลังศรัทธา
วันแห่เจ้าพ่อหลักเมืองคือวันที่ 13 นะครับ ช่วงเวลาเช้านะครับ 8 โมงนะครับ จะมีการเชิญเจ้าพ่อหลักเมืองออกจากศาลเพื่อจะนำองค์เจ้าพ่อลงไปในเรือแห่ทางน้ำนะครับ จะขึ้นวัดแหลมก่อนนะครับ เพื่อจะได้เอาองค์เจ้าพ่อขึ้นแห่ฝั่งท่าฉลอม หลังจากนั้นก็แห่ไปตามถนนถวายไปจนถึงสุดวัดช่องลมนะครับ เสร็จแล้วช่วงประมาณสักเที่ยง ก็จะได้อัญเชิญองค์เจ้าพ่อลงเรือ แห่กลับไปทางปากอ่าวนะครับไปถึงหน้าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรวัดกำพร้าเลี้ยวกลับมานะครับทางซีกขวาผ่านวัดกกกาบนะครับ แล้วก็มาถึง หน้าท่าเรือมหาชัยก็จะแยกเอาขบวนไปขึ้นสะพานปลาแต่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยนะครับจะแห่เข้าไปในคลองมหาชัย ทุกปีเราไปถึง เขื่อนสะพานแก้มลิงทีนี้ปีเนี่ย3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำจะน้อยนะครับ น้ำแห้งมาก เราไม่สามารถเอาเรือเข้าไปถึงแก้มลิงได้ก็เอาอยู่แค่วัดเจดชาวบ้านที่อยู่เหนือวัดเจดขึ้นไปนะครับ ก็จะประชาสัมพันธ์ให้มาตั้งโต๊ะไหว้ที่วัดเจษฎาราม แต่แล้วก็กลับมาก็จะองค์เจ้าพ่อมาขึ้นที่สะพานโครงการสะพานปลาเพื่อร่วมขบวนแห่ทางบกนะครับ ในรอบตลาดนะครับ เสร็จแล้วก็ จะกลับเข้ามาถึงศาลเจ้าพ่ออีกทีหนึ่งก็ตอนเย็น
สำหรับริ้วขบวนแห่ปีนี้นะคะทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครบอกว่างดงามตระการตาอย่างแน่นอน เพราะแต่ละหน่วยงานแต่ละห้างร้านตั้งใจตกแต่งอย่างสุดฝีมือ อีกทั้งรถตกแต่งปีนี้ค่ะก็มีมากขึ้นด้วย ซึ่งตลอดเส้นทางเดินขบวนในแต่ละจุดก็มีไฮไลท์ที่น่าสนใจตลอดทั้งเส้นทาง
ขบวนที่มาประชุมร่วมกันเนี่ยก็ได้ซักซ้อมกันแล้วว่า ถ้าขบวนของท่านมีการแสดงมีการโชว์รวมทั้งวงโยธวาทิตด้วยก็จะโชว์ถนนนั้นยาวไปหมดเพราะฉะนั้นเมื่อข่าวนี้ออกไป ประชาชนที่จะมาชมขบวนแห่นะครับ วันที่13นะครับเริ่มตั้งแต่ จับจองที่นั่งกันตั้งแต่เวลาบ่ายโมงแล้วครับเป็นต้นไปเลยขบวนก็จะเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วจุดที่สนใจที่สุดที่ผมบอกนะครับบริเวณตั้งแต่น้ำพุ จนสุดคลองฐานเรือจะเป็นการโชว์ทั้งหมดที่มีเข้าอยู่ในร่วมขบวน นอกจากนั้นท่านจะพบกับ รถที่ตกแต่งนะครับจะสวยงามมากปีนี้ก็ทางคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองรับรองว่า สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ
แล้วอย่าลืมนะคะมาพบกันในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร 12-16 มิถุนายนนี้ ชมความยิ่งใหญ่แห่งพลังศรัทธาที่ทุกคนมีต่อองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ที่จะแสดงให้ชมในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ และเช่นทุกปีค่ะ บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด จะทำการถ่ายทอดสดภาพบรรยากาศ การแห่เจ้าพ่อหลักเมืองให้ได้ชมกัน โดยในรอบเช้าจะถ่ายในช่วงเวลา 8:30 น.ถึง 10:30 น.ส่วนในช่วงบ่ายนะคะจะเริ่มถ่ายทอดในเวลา 14:30 น.เป็นต้นไป จนขบวนแห่เจ้าพ่อหลักเมืองเข้าสู่ศาลซึ่งทุกท่านค่ะสามารถติดตามรับชมได้ทางมหาชัยเคเบิลทีวีช่อง 2 ในระบบอนาล็อก ช่อง 38 ในระบบดิจิตอลและทาง Facebook บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด และ YouTube MCCABLETV Official ค่ะ
ครับก็อยากจะขอเชิญชวน นะครับพี่น้องชาวประมง พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ มาสักการะบูชามาแลกธูปกับองค์เจ้าพ่อที่ได้เสด็จผ่านงานมี5วันนะครับจากวันที่12ถึง16วันที่16เป็นวันสุดท้ายคือเป็นวันเกิดขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองช่วงเช้าจะมีพิธีไหว้องค์เจ้าพ่อหลักเมืองด้วยเส้นหมี่แล้วก็เที่ยงคืน ก็จะอัญเชิญองค์เจ้าพ่อเสด็จกลับเข้าศาลเป็นอันว่า จบงานในปีนี้ครับก็ขอเชิญทุกๆท่านนะครับ มาสักการะบูชาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ของ จังหวัดสมุทรสาครนะครับขอเชิญชวนด้วยนะครับ